วันนี้เราจะเกี่ยวหญ้าข้าวนก เอาไปทำปุ๋ยหมักกันเพื่อนๆ ถ้าปล่อยให้เขาแก่เนี่ย ดอกเขาเมล็ดเขาจะร่วงเต็มเลยแล้วปีหน้าก็จะเยอะอย่างนี้แหละค่ะ ก็เลยจะมาเกี่ยวไปทำปุ๋ยหมัก เกี่ยวไปทำปุ๋ยหมักค่ะกองใกล้ๆนี่แหละเอาไว้ใส่สวนเนาะเพื่อนๆค่อยๆทำไปค่ะ ค่อยๆทำไป เกี่ยวเอาไว้ เกี่ยววันละนิดวันละหน่อยแล้วก็ไปกองกองรวมกันไว้ค่ะเพื่อนๆ ต้องเกี่ยวให้ให้ต่ำๆนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย ขึ้นมาใหม่ก็จะออกดอกอีก ก็เกี่ยวเกี่ยวลงต่ำๆเลย นี่ค่ะ ทำไปอย่างนี้เลยค่ะทุกวัน ทำวันละนิดวันละหน่อย ไปนามั่งค่ะ ไปนามั่ง อยู่สวนมั่ง ทุกอย่างทำเองค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้จ้างค่ะ ประหยัดต้นทุนนะคะ นี่ค่ะเกี่ยวเลย เกี่ยวเลย นี่จะเกี่ยวเกี่ยวกองเอาไว้ก่อน ถ้ายังไม่ได้ทำก็ ทำวันหน้า ค่อยมาทำ แต่ก็เวลาว่างก็จะมาเกี่ยวอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ย เกี่ยวออกไป ยังไม่เห็นน้องหอยเลย น้องหอยปังเอามาปล่อยไว้ยังไม่เห็นตัวเขาเลยค่ะหญ้ารกเกินไป เกี่ยวไปเลย มีผักกระแยงด้วย แล้วก็จะมีหญ้าแห้ง หญ้าแห้งที่ปู่ตัดเอาไว้ให้วันนั้นก็ ขนมาใส่รวมกันเนาะ หอบไปก่อน เดี๋ยวมันจะหนัก กองไว้นี่แหละ กองเอาไว้ หมักเหลือไม่เยอะค่ะเหลือกองเล็กๆเอง ยังต้องทำเสริม แดดร่มๆค่อยทำเนาะ ไม่ได้ทำตากแดด นี่ค่ะ หญ้าแห้งก็ได้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราไปเกี่ยว หญ้าสดอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาขี้งัวมาใส่เนาะเพื่อนๆขี้งัวขี้ไก่มาใส่ หมักเอาไว้